สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Gim Krk ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น ใน map ของใน map ของใน map ของ Skywars กันนะครับ อี พี ที่แปดแล้วเนาะก็อันนี้ก็น้องผมนะครับเป็นต้น Channel ครับ แต่มันชอบเต้เซนไฟเยอร์นะครับ
สวัสดีครับแพลงต้น Channel ไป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 เลยไปเลยไปเลย go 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 man ไปขอแล้วนะ
เอ้ยเข้าไม่ได้เออ
เข้าแล้ว
ไหนเต้วะ
มาแล้วนั่นไงเจอแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ก็อยู่นี่อ่ะ
อ๋อ อยู่นี่เลยล่ะ อ้าวแหลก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 
เออเหมือนกัน
อ๋อมันแหลกครับมันแหลกมันแหลก นี่จะกากไหมครับ มาแล้วครับ
อยู่ใกล้กันไหมโอ้อยู่นู่น
ก็จะมาเล่น
ของโหดมาก
ก็จะมาเล่น
เมื่อกี้อยากได้ดาบเหล็กไหม
ยังไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเกาะเหล็กอีกด้วยเอาไหมเอาไหม
ยังไม่รู้นะเจ๊
อันนี้นะ กบ
ก็ผมก็ชอบ
กบ
เป็นเป็น
ก็ว่า
เป็นแฟนคลับของเต้เซนไฟเยอร์นะ
ก็ ก็ว่าก็ว่า
ก็เป็นแฟนคลับเลยนะ โอ้ subscribe ถึงล้านแล้วครับแปดแสนกว่ากว่า
เดี๋ยวผมขออันนี้แป๊บอยู่ไหนวะหาอยู่นี่
เดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนนะผมขอต่อขึ้นก่อนนะ
โอ้โห ดูไม้เป็นล้านล้อเล่น
เดี๋ยว ใครมาใครมาใครมา
ไอ้เหี้ยเออ
ได้เหรอ
ตาย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดก่อนนะ
งั้นมาใจ
ก็มันกระเด้งนะเป็นไรไม่รู้โอ้โห ก็ผมก็เข้าหางเดอะเกมนะครับ เนี่ยก็มาเลยครับอันแรกอันแรกอันแรกเออ
เข้ามา อ๋อขอไปกิม
ก็มากันต่อครับก็โอ้โห
วิ่งไปเลย โอ้โหเอามาทีละอันก็พอเดี๋ยว
เออแฮนตันนะ
เร็วๆวิ่งวิ่งมาตามวิ่งมาตามเร็วๆ
นี่มันตายแล้ว
ทางนี้วิ่งทางนี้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 ทำนะอยู่ทางนี้ อือ เร็วหน่อยดิ
อยู่ในบ้านดิแต่
ผมก็แหลกเหมือนกันเออเออ ปลดกล้องปลดกล้องนี่เออโอ้ย
อยู่ตรงไหนวะแยกทางกันก่อนเนาะ แยกทางกันเนาะไม่เจอกันเนาะ
มีคนมานี่ผมรู้หมดแหละ ไหนปะเกม อืม โอ้โห
ดาบเหล็กครับดาบเหล็กมาจนได้
เมื่อกี้โมดาบเหล็กมาให้น้องเดี๋ยวน้องก๊อปปี้เอง
ก๊อปปี้บ้าน
ก๊อปปี้ได้ของน้องก๊อปปี้ได้น้องเอาที่โปรมา
อ้าว ไม่ดีต่อสุขภาพนะหนู
โอ้ยมันตามมาด้วยช่วยด้วยเออเออเออ โอเค
เฮ้ยทำอะไรอยู่นะ
ไปอยู่ที่บ้านเลยเออแหลก
เดี๋ยว
อืม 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 อืมโอ๊ย วิ่ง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 ไปไหนอีหนู วิ่งไปเลย แล้วมันเอาอาหารก่อน
โอ้
ยังมันจะหาอาหารมาเยอะๆโอเค
หนีทำไมวะ
กินเอาไว้อาหารยังมันเฮ้
โอ้โหมันอยู่ว่ากัน โคตรจะหา
กินมานี่กินมานี่เอาเอาเอา
มาขอไปสลายม็อบปั๊บ นี่เอามาอยู่หัวนี้
โอ้โห ไม่ต้องมาอยู่
เดี๋ยววันข้าไปหนึ่งคนก็ดีใจแล้ว
โอ้กิน
เอื้อ ก็ขอจบคลิปกันไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์ชอบกดซับครับสำหรับวันนี้
เอื้อ
บายบาย